จุดเริ่มต้นของการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันของครอบครัวแม่แหม่มนะคะตอนแรกเราก็มีดาดฟ้าว่างอยู่สองฝั่งไม่ได้ใช้ทำประโยชน์ใดๆเลย ครอบครัวของเราจะทำกับข้าวไว้ทานเอง ซึ่งแต่ละมื้อเราก็ใช้ผักจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ หลายสิบบาทเลยแต่ละมื้อ แต่ละเมนูก็จะมีส่วนประกอบของผักหลายรายการเลยนะคะ อย่างเช่นต้มยำ เราก็ต้องมีตั้งแต่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ถ้าซื้อที่ตลาดก็ราคาไม่ต่ำกว่าสิบบาท แล้ววันวันหนึ่งเราก็ไม่ได้ทำแค่เมนูเดียวด้วยนะคะ ผักที่ใช้ก็หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมผักชีเราก็จำเป็นต้องมีด้วยถ้าซื้อที่ตลาดก็คงไม่ต่ำกว่าร้อยต่อวันแน่ๆ แม่แหม่มก็เลยเกิดความคิดว่าถ้าเราปลูกกินเองก็น่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้ อยากกินตอนไหนก็แค่เดินไปเก็บ ไม่ต้องกังวลว่าผักที่เหลือกินจะเน่าเสีย เพราะเราเก็บเท่าที่เราต้องการ ผลที่ได้ตามมาก็คือเราจะได้ทานผักที่ปลอดสารเคมีดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราแน่นอน นี่ก็คือการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา คือการใช้จ่ายสามส่วนและเก็บออมหนึ่งส่วน พอมีพอกินในแบบของเรา คือการปลูกผักไว้กินเองโดยเลือกวัสดุเหลือใช้นำมาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดเริ่มต้นจากปลูกทีละนิดทีละหน่อย พออยู่พอใช้ทำให้บ้านน่าอยู่ปราศจากสารเคมี เราก็ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เอง ดินที่ใช้ปลูกก็ซื้อตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปหกถุงร้อยบ้างแปดถุงร้อยบ้าง ถ้าใช้ไปนานๆดินขาดสารอาหาร เราก็นำเปลือกไข่เปลือกถั่วเศษพืชผักที่เป็นขยะเหลือใช้จากครัวเรือน กิ่งไม้ใบไม้ที่เราตัดแต่งกิ่งเราก็นำมาหมักปุ๋ยต่อ สิ่งเหล่านี้เราแทบไม่ได้ทิ้งเลยนะคะ น้ำซาวข้าวที่เหลือจากการหุงข้าวในแต่ละวัน เศษข้าวบูด เราก็นำมาหมักทำปุ๋ย เพื่อจะใช้รดผักของเราโดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมี ที่สวนของเราปลูกแบบอินทรีย์ ปลอดสารเคมีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจได้ว่ารับประทานได้อย่างปลอดภัย ใช้แต่ของที่เป็นธรรมชาติ ค่าใช้จ่ายลดลงสุขภาพของเราก็จะดีขึ้น พออกพอใจเราพอใจในสิ่งที่เป็นเราค่ะ เราต้องรู้จักพอรู้จักประมาณตน เมื่อมีรายได้ในแต่ละเดือนเราจะแบ่งไว้ใช้จ่ายสามส่วน เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์และอื่นๆจิปาถะที่ใช้ในครัวเรือน รวมทั้งค่าเสื้อผ้า ค่าเครื่องใช้บางอย่างที่ชำรุด โดยยึดหลักความประหยัดตัดทอนรายจ่ายในทุกๆวันที่ไม่จำเป็นออกลดละความฟุ่มเฟือย ซึ่งทุกคนก็สามารถนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของแต่ละคนได้ ต้องย้ำก่อนนะคะว่าความพอเพียงของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรพอใจในสิ่งที่เรามี เราต้องรู้จักพอรู้จักประมาณตน ไม่ใคร่อยากใคร่มีเช่นผู้อื่น ไม่ยึดติดกับวัตถุ พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ แค่นี้ความสุขก็อยู่แค่เอื้อมแล้วนะคะ อย่าเพิ่งบอกว่าเราเองทำไม่ได้ เพราะแม่แหม่มเองตอนเริ่มต้นก็ไม่ได้สำเร็จหรอกนะคะ แต่เพราะเราอยากเอาชนะใจตัวเองก็เลยลองผิดลองถูกด้วยการลงมือทำหาความรู้จากอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสูตรสำเร็จสำหรับเราหรอกนะคะ เพราะแต่ละคนแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันมีปัจจัยแวดล้อมที่แตกต่างกัน ถ้าอยากได้คำตอบที่ถูกต้องเราต้องลงมือทำและหาประสบการณ์ด้วยตัวเราเอง มือใหม่หัดปลูก ปลูกครั้งแรกอาจไม่สำเร็จ เราก็อย่าเพิ่งท้อค่ะ ลองครั้งที่สองครั้งที่สามต่อไป รับรองว่าเราต้องได้ประสบการณ์เพิ่มแน่นอน โดยเริ่มจากของที่เรามีอยู่ในครัวเรือนนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย อยากปลูกพริก เราก็เอาพริกที่เรามีอยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะ ไปฝากไว้กับดิน พอต้นเขางอก เราก็แยกลงกระถาง คอยใส่ใจดูแล รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย คอยเช็คว่ามีโรคหรือแมลงมารบกวนไหม สักพักเขาก็จะผลิดอกออกผลมาให้เราได้เก็บกิน การปลูกผักไว้กินเองก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราหรอกนะคะ ผลที่ได้ตามมาแม่แหม่มบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อแม่แหม่มค่ะ ต้องทดลองทำด้วยตัวคุณเองก่อน แล้วจะพูดว่ารู้แบบนี้ทำมาตั้งนานแล้ว ถ้าใครชอบคลิปปลูกผักแบบง่ายๆ เอาไว้ทานเองที่บ้าน แม่แหม่มฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จากดาดฟ้าที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆเลย ตอนนี้กลายเป็นสวนผักเป็นตู้กับข้าวของครอบครัวเราไปแล้วนะคะ อยากทานผักอะไรเราก็หามาปลูกปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอให้ได้เก็บทำกับข้าวในแต่ละวัน พื้นที่น้อยก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เราจะปลูกสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปกระบะนั้นบ้างกระบะนี้บ้างย้ายปลูกแต่ละมุมแต่เราก็มีผักให้เก็บในทุกวันนะคะ หากว่าใครคิดจะเริ่มเริ่มได้เลยนะคะ ช่วงนี้เหมาะมากๆกับการปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง ช่วงปลายฝนต้นหนาวเป็นฤดูกาลที่เหมาะแก่การเพาะปลูกมากๆเลยค่ะ ครอบครัวของแม่แหม่มเดินทางบ่อยมากๆเลยนะคะ บางครั้งทิ้งสวนไปเกือบสิบวันเลยนะคะ โดยที่ไม่มีใครคอยรดน้ำให้ พืชผักที่เราปลูกไว้บางต้นก็อาจจะไม่รอด ต้นไหนไม่รอดเราก็ปลูกใหม่ปลูกไปเรื่อยๆ ยิ่งเข้าสู่ยุคที่ของทุกอย่างเป็นเงินทั้งนั้น ถ้าเราปลูกติดบ้านไว้ ชีวิตของเราสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ สามารถช่วยเราประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียว และสำคัญที่สุดเลย เราจะได้กินผักที่ปลอดสารเคมี สุขภาพของเราก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อแม่แหม่มค่ะ ต้องทดลองทำด้วยตัวคุณเองก่อน โดยเริ่มจากสิ่งเล็กๆใกล้ๆตัวนั่นแหละค่ะ เริ่มจากปลูกในกระถาง ปลูกในวัสดุปลูกที่เรามี โดยเริ่มปลูกวันละนิดวันละหน่อย แล้วเราก็จะมีผักให้เก็บในทุกๆวัน เป็นความสุขที่อธิบายให้ใครฟังไม่ได้ ถ้าอยากรู้เราต้องลองด้วยตัวเราเองก่อนค่ะ แล้วเราจะรู้ว่าการปลูกผักไว้กินเองนั้น มีข้อดีมากมายกว่าที่เราคิด ถ้าใครชอบปลูกผักกินเอง และอยากปลูกผักแบบง่ายๆ แม่แหม่มฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีข้อเสนอแนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ